ทาง ดี อี แจ้งข่าวปลอมนะคะ ซึ่งเป็นข่าวที่ว่าปปงเร่งออกกฎหมายใหม่คืนเงินจากแก๊ง Call Center ให้ติดต่อขอเงินคืนผ่าน เฟซบุ๊ก ค่ะ ชี้แจงเลยว่านี่คือข่าวปลอมใครหลงเชื่อเสี่ยงสูญเงินข้อมูลส่วนบุคคลค่ะ นายเวทางพ่วงทรัพย์รองปลัดกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม ดี อี ในฐานะโฆษกกระทรวง กล่าวว่าจากประเด็นเกี่ยวกับเรื่องคณะกรรมการปปงเร่งออกกฎหมายใหม่คืนเงินจากแก๊ง Call Center มีเงินคงค้างอยู่กว่า หนึ่งพันสองร้อย ล้านบาท สามารถติดต่อขอคืนเงินผ่านทางเพจ เฟซบุ๊ก ทางศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมได้ดำเนินการตรวจสอบข้อเท็จจริงกับสำนักงานป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินพบว่าประเด็นดังกล่าวนั้น
เป็นไงฮะ
เป็นข้อมูลเท็จ
อ๋อไม่จริงใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อืม
ไม่จริงนะคะเรื่องของให้เราติดต่อขอคืนเงินผ่าน เฟซบุ๊ก เนี่ยเป็นข้อมูลเท็จนะคะ ซึ่งทั้งนี้การปรับปรุงกฎหมายเพื่อให้ฝ่ายบริหารสามารถนำเงินไปคืนแก่ผู้เสียหายให้รวดเร็วยิ่งขึ้นนั้นยังอยู่ระหว่างการจัดทำร่างและยังต้องผ่านกระบวนการรับฟังความคิดเห็นจากผู้มีส่วนเกี่ยวข้องก่อน ทั้งนี้สำนักงานปปงไม่เคยมีการเปิดให้ผู้เสียหายทุกรายยื่นคำร้องหรือส่งหลักฐานการถูกหลอกผ่านสื่อสังคมออนไลน์แต่อย่างใดพร้อมให้ประชาชนยึดหลักสี่ไม่ค่ะก็คือไม่ที่หนึ่งไม่กดลิงก์ ไม่ที่สองคือไม่เชื่อไม่ที่สามไม่รีบและไม่ที่สี่คือไม่โอนนะคะไม่กดลิงก์ไม่เชื่อไม่รีบและไม่โอนยึดหลักสี่ข้อนี้เอาไว้เลยค่ะซึ่งทางนี้หากประชาชนถูกหลอกทางออนไลน์ท่านสามารถโทรแจ้งดำเนินการระงับและอายัดบัญชีได้ที่สายด่วน หนึ่งสี่สี่หนึ่ง ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงหรือแจ้งเบาะแสข่าวปลอมและอาชญากรรมออนไลน์ทุกรูปแบบผ่านทางสายด่วน หนึ่ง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  ค่ะ